สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเล่นในส่วนของต้นขานะคะกระชับต้นขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นต้นขาด้านหน้ากลางหลังนะคะท่าแรกของเรานะคะกางเท้าให้เลยกว้างกับช่วงตัวนะคะ แล้วก็เอาปลายเท้าเปิดไปด้านข้างแบบนี้เลยนะจ๊ะทรงนี้จะทำด้วยกันนะคะ ตอนลงหายใจเข้าตอนขึ้นหายใจออก สังเกตดูนะคะ จังหวะลงเราจะลงเยอะๆเลยนะคะ หายใจเข้ายืนขึ้นหายใจออกจ้ะนะจ๊ะตอนลงพยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้าเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้เราปวดเข่าได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำ พยายามโฟกัสนะคะ ให้น้ำหนักลงไปที่ก้น ตอนจังหวะขึ้นเหมือนใช้ก้นนะคะ ดันขึ้นมานะคะ อันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราโดนสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนลงหายใจเข้าโฟกัสอย่าให้เข่าเลยปลายเท้า ตอนขึ้นหายใจออกค่ะ อันนี้คือถูกต้องนะจ๊ะ ถ้าทำไม่เป็นทรงประมาณนี้ก็คืออาจจะทำผิดนะคะ มันจะทำให้ปวดเข่าได้ เพราะฉะนั้นท่านี้นะคะ โดนสุดๆคือต้นขาด้านในของเรานะคะ ต้นขาด้านในค่ะทุกคน อันนี้คือท่าที่1ของเรานะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ลง ยืนขึ้นหายใจออก ทำไปพร้อมๆกันนะคะ จะหยุดก็หยุด ถ้าจะทำก็คือทำพร้อมๆกัน ถ้าเกิดใครไม่ไหวก็คือทำช้าๆได้นะคะ อันนี้แนะนำให้ทำ 1-3 รอบต่อวันนะคะ ก็คือเล่นจบวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บก็วนเล่นอีกสัก2รอบถ้าไหวนะ มัน burn สุดๆเลยนะคะ ถ้าเราทำแบบต่อเนื่อง แล้วก็เอาไปทำตามทุกวันนะคะ ที่สำคัญคุมอาหารด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่คุมอาหารเล่นให้ตายไหนก็ไม่เป็นผลนะจ๊ะ ยังไงฝากทุกคนกด subscribe กดตามนิดนึงนะจ๊ะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก เอามือยื่นมาข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างการทรงตัวหรือว่า balance นั่นเองนะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก เข่าอย่าเลยปลายเท้านะ เอาน้ำหนักลงไปที่ก้น โฟกัสไปที่ก้นนะคะ ปลายเท้าด้านข้างทั้งสองข้างเปิดออกเพื่อให้น้ำหนักมันถ่วงไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นตอนที่ลงอ่ะมันจะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านในสุดๆเลยนะคะ ใครที่ขาเบียดนะคะโอ้โหท่านี้มัน perfect มากเลยนะคะ เอาไปทำตามจ้ะ โอเค อันนี้คือท่าที่1ของเรา หายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะจ๊ะ หายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนั่นแหละจ้ะ แบบนี้เลย โอเค ท่านี้นะจ๊ะ ก็ เรียบร้อย มาท่าที่2ท่าที่2หายใจเข้าแป๊บนึงนะคะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยจ้ะทุกคน ท่าที่2ก็ไม่ยากเช่นกัน คล้ายๆกับท่าแรกนะคะ เหมือนเป็นการ squat ลงไปก่อน แล้วก็เตะไปด้านข้างนะคะเตรียม ไป 3 2 1 ลงหายใจเข้า เตะไปด้านข้าง เห็นไหม squat คล้ายๆท่า squat คล้ายๆท่าเมื่อกี้นะคะ เหมือนเป็นการ squat กางขากว้างออกเยอะๆนะคะ ปลายเท้าเปิดนิดหน่อยนะคะ ยืนขึ้นแล้วก็เตะไปด้านข้าง squat ยืนเตะ squat ลงไป ยืนแล้วก็เตะด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้วนไปจ้ะ เราจะทำสองข้างนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา ฮึบ ขึ้นลงนะจ๊ะ อันนี้ช่วยอะไร ช่วยต้นขาด้านข้างนะคะ ตอนที่เราเตะเนี่ย มันนอกจากโดนต้นขาด้านข้างแล้วมันโดนสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกโดนไปเต็มๆเลยนะจ๊ะ เอาไปทำตามจ้ะ เดี๋ยวเราเตะข้างนึงนะคะเตะ ข้างเดียวไม่พอข้างซ้ายไม่พอเราต้องเตะข้างขวาด้วยนะจ๊ะไปเริ่ม ลงหายใจเข้ากางขาเยอะๆนะคะตอนลงพยายามให้ก้นลงมาให้เยอะที่สุดถ้าเป็นไปได้90องศาลงไปเลยนะจ๊ะ90องศาและเข่าไม่เลยปลายเท้านะจ๊ะทุกคนลงหายใจเข้ายืนตรงเตะปุ๊บหายใจออกนะคะ ทำให้ถูกต้องจ้ะ นั่นแหละจ้ะ หายใจเข้าและออก เข้าและออกนะคะโอเค perfect จ้ะใกล้จบแล้วนะจ๊ะท่าที่3รอเราอยู่เล่นวนไป3รอบนะจ๊ะเล่นทุกวันทำไปเลยคุมอาหารด้วยนะจ๊ะงดของทอดหวานมันเค็มและเราจะเห็นผลทันใจมาท่าที่3ก็ไม่ยากจ้ะใช้เสื่อโยคะนิดนึงนะคะเพราะอะไรอย่างน้อยควรมีติดนะคะเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะจ๊ะต้องมีติดไม่งั้นเข่ากับศอกเราด้านแน่นอนนะคะถ้าเราไม่มีเสื่อโยคะท่านี้นะคะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็ได้ก้นด้วยนะจ๊ะก้นกระชับต้นขาด้านหลังกระชับ 100% จ้ะถ้าเราทำจริงจังนะจ๊ะอ่ะมา วิธีนะคะก็คือการ งอเข่าแล้วก็แตะขึ้นไปนะคะงอแล้วก็ตึงนะคะงอเข่าแบบนี้จังหวะลงแต่ว่านิดนึงนะสังเกตนะคะตอนลงเราจะไม่ลงถึงพื้นเข่าไม่ถึงพื้นนะคะลงหายใจเข้าถีบขึ้นไปหายใจออกนะคะทำให้ถูกต้องเราจะทำทางข้างซ้ายและก็ข้างขวานะคะวันนี้ถ้าไม่เยอะแต่ว่าเราเน้นทำนานแต่ละท่าคือทำนานมากนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีประมาณไม่กี่ท่าเท่านั้นเองนะคะแต่ว่ารับรองได้ว่าเบิร์นเหนื่อยและสนุกในเวลาเดียวกันค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะคะขาตึงจังหวะขึ้น ทำแบบนี้วนไปนะจ๊ะยังไงฝากทุกคนกด subscribe นิดนึงนะคะดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์นะคะไปให้เพื่อนๆหรือว่าให้คนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่อยากลดต้นขานะคะแชร์ไปเลยนะจ๊ะ กดไลค์ด้วยนะอ่ะ อันนี้ก็คือข้างนะคะเราก็ทำ2เซตอันนี้คือเซตที่1ค่ะทำซ้ายแล้วก็ขวานะคะขา2ข้างมากจากเซตที่2พักไม่เกิน30หรือ15วินาทีนะคะเพราะถ้าเราพักนานกว่านั้นกล้ามเนื้อเรามันจะไม่เบิร์นต่อเนื่องนะคะนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราไม่ควรพักนานนะ โอเค ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะคะจังหวะลงเข่าไม่ถึงพื้นจังหวะขึ้นให้เข่าตึงเหยียดให้สุดเลยนะคะมันจะตึงบริเวณก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังสุดๆเลยนะคะมาทำอีกข้างนึงค่ะ ขึ้นและลงแบบนี้นะคะตั้งใจทำนะจ๊ะโฟกัสนิดนึงนะจ๊ะ พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลา 4 โมงตรงนะจ๊ะเรามีนัดกันอย่าลืมเด็ดขาดนะคะทุกคน หายใจเข้าเตะขึ้นหายใจออกนะจ๊ะถ้าไม่ตึงตรงขาด้านหลังกับก้นเนี่ยถือว่าทำไม่ถูกนะเล่นอะไรท่าไหนก็ตามเราต้องรู้ว่าเราโดนตรงไหนเราต้องโฟกัสให้ถูกไม่ฉะนั้นเราจะเล่นไปเปล่าๆเสียประโยชน์เสียเวลาเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่โดนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เล่นน่ะเราต้องรู้ว่าเล่นส่วนไหนโฟกัสส่วนไหนตึงส่วนไหนนะจ๊ะ โอเคท่าสุดท้ายของเราแล้วนะคะท่าสุดท้ายของเราก็คือการนอนไปด้านนอนนะคะตะแคง แล้วก็เอานะคะ ขายกไปด้านข้าง คือเอาเท้าประกบกันนะคะ ให้ดูแบบท่าในวิดีโอเลยนะจ๊ะ คือให้เข่านะคะ เกือบถึง ให้เข่าเกือบถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ สังเกตดูตอนลงเข่าเราจะไม่ชิดกันนะจ๊ะ จะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะคะ ตอนขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ แบบนี้กางให้สุดเท่าที่จะทำได้นะจ๊ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างทำให้ดูนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไป ขึ้นและลง ขึ้นและลงนะคะ ตรงบริเวณเท้าเราประกบกันนะจ๊ะ แต่ว่า จังหวะขึ้นน่ะ ข้อเข่าของเราเนี่ยจะไม่โดนกันนะคะ ท่านี้นะคะ โดนกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้างนะจ๊ะ แล้วก็โดนสะโพกเบิร์นสุดๆเลยนะคะ ท่านี้ อันนี้ก็คือเราจะทำสองข้างซ้ายขวาสลับกันนะคะ ต่ออีกข้างหนึ่งค่ะ เท้าประกบกันนะคะ แล้วก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงนะจ๊ะ ทำ3รอบวนไปนะคะ แนะนำ3รอบ แต่ถ้าใครไม่ไหวไม่มีเวลาหรือว่าเหนื่อยมากๆ รอบเดียวก็ได้ค่ะ แต่ถ้า3รอบมันคือยิ่งทำมันก็ยิ่งได้นะคะ ง่ายๆเลยเนาะ ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออกนะคะ หายใจเข้าและออกแบบนี้นะ เท้าประกบกันนะจ๊ะ แต่ หัวเข่าเราจะไม่ประกบกันนะจ๊ะ ไม่ใกล้กันนะ โอเค พักแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็คือเซตที่1 เราจะทำด้วยกันทั้งหมด2เซตนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ อย่าลืมนะจ๊ะ เวลาเล่นอะไรต้องโฟกัสให้ถูก ท่านี้โดนอะไร โดนกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้างและสะโพก ถ้าทำแล้วรู้สึกไม่ตึง ไม่ใช่ ไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ต้องโดนสะโพกแล้วก็ต้นขาด้านข้างนะคะ อันนี้เน้นเลยนะคะ ต้องโฟกัสตรงนี้นะ ทำ3รอบนะจ๊ะ แล้วก็คุมอาหารอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะเห็นผลแน่นอนนะคะ มีหลายๆคนรีวิวมาว่าอาทิตย์เดียวก็เห็นผลแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าทำอย่างตั้งใจและคุมอาหารจริงจัง 1อาทิตย์ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำจริงๆอะนะ นอกจากว่าเราทำบ้างไม่ทำบ้างคุมอาหารเนี้ยไม่เห็นผลนะจ๊ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ พอวิดีโอมาเราจะได้มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะคะ ท่าสุดท้ายของเราแล้ว จีเชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะทำตามและคุมอาหาร แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีหุ่นสวยสุขภาพดีนะคะ ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออก สู้ๆจ้าทุกคนทำได้แล้วเจอกัน